วันนี้อยากจะมาชวนทุกคนตัดสิทธิ์คนกันครับ ไม่ได้ชวนให้มาตัดสินคนนะครับว่าใครดีใครเลวแต่อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยมาตัดสิทธิ์คนบางคนในชีวิตนะครับ คนบางคนในชีวิตก็ควรที่จะรู้จักเอาไว้ในพื้นที่ที่ขอบเขตมันพอดิบพอดีไม่ควรที่จะรู้จักกันไปมากกว่านี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงที่จะมีความรู้สึกแบบผมนะครับที่ไม่อยากที่จะตัดสินใครว่าเป็นคนดีเป็นคนเลวแต่ผมก็อยากจะชวนทุกคนนะครับลองพลิกคำว่า ตัดสินมาเป็นตัดสิทธิ์ดีกว่า ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เคยพลาดคบเพื่อนที่ไม่ดี เคยชวนผมดื่มเหล้าเคยชวนผมไปทำร้ายคนอื่นก็มี หรือชักจูงผมให้ออกจากเส้นทางที่มันดีอยู่แล้วนะครับให้ผม ไปเจอกับอะไรที่มันแบบไม่ดี ก็มีเยอะมากมาย แต่วันนี้อยากจะมาชวนครับให้ทุกคนเนี่ยลองตัดสิทธิ์ คบเพื่อนแบบผมดูนะเพราะว่ามีอีกหลากหลายคนที่ไม่ได้โชคดีแบบผมแล้วก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนก็เกรงใจกัน เลยรู้สึกว่าไม่อยากเลิกคบเพื่อนนะแต่เราก็ควรที่จะถอยห่างออกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมีอีกหลายคนมากมายที่ไม่ได้โชคดีแบบผมที่ ออกมาจากสังคมที่ไม่ดีได้หลายคนถูกสังคมพาไปในทางที่ผิดหลายคนไปในทางที่ผิดแล้ว จนเกิดเป็นนิสัยติดตัวหลายคนหลงทางไปไกลจนอาจจะไปหยุดอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรอยู่นะครับหรือเรือนจำนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองก็อย่างที่บอกว่าโชคดีที่ ไม่ได้พลาดไปมากกว่านี้นะครับจนทำให้ทุกวันนี้ก็ยังกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้นะครับก็สิ่งที่อยากจะบอกนะครับก็คืออาเสวนาจะพลานังอย่าคบคนพาลครับวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะมาแชร์ว่าผมมีวิธีเลือกคบเพื่อนแบบไหนเพื่อที่จะให้ความสุขกับชีวิตนะครับ ผมเองนะครับก็บอกตามตรงว่าไม่อยากตัดสินใครอยู่แล้วว่าคนนั้นดีคนนี้เลวเพราะผมเชื่อว่าถ้ามีคนมาจัดเราอย่างนั้นนะครับเราก็คงจะรู้สึกไม่ดีเช่นกันแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็มีทั้งดีทั้งเลวในตัวนะครับ คนบางคนนี่แสดงท่าทีนี่ดีมากนะครับในทีแรกแต่พอรู้จักกันนะครับกลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน บางคนก็แสดงทีท่าที่ มึง ไม่น่าคบหาอย่างมากเลยอะมึงไม่น่ารู้จักกับกูอะแต่พอเราเริ่มรู้จักเขาจริงๆความรู้สึกมันก็กลับเปลี่ยน อันนี้มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากที่จะตัดสินใคร เพราะฉะนั้นเราลองมาคิดแบบนี้ครับว่าถ้าเราไม่อยากที่จะตัดสินใครเนี่ยเราคงจะต้องตัดสิทธิ์คนนะครับ เราคงไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับคนทุกคนได้ไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาไปกับ ชีวิตเยอะจนเกินไปนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปมากมายกับคนหลายๆคนหรอกครับเพื่อที่จะมาดูว่าคนนี้ดีหรือคนนี้เลวนะครับเราก็แค่ ตัดสิทธิ์ไปตามบริบทนั้นๆนะครับ ถ้าหากเราเห็นว่าคนหนึ่งคนเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าทีท่าเนี่ยว่าจะมาร้ายแล้วก็ควรที่จะตัดสิทธิ์ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับว่า คนเนี่ยอาจจะมาร้ายตัดสิทธิ์ในที่นี้ก็อยากให้ทุกคนคิดประมาณนี้ครับว่าโอเค เราไม่รู้แล้วว่าคุณจะมาดีมาร้ายแต่เราขอมีขอบเขตให้กันเท่านี้ก็เพียงพอถ้าหากมากกว่านี้เราเองก็จะอึดอัดใจ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล็งเห็นว่าเอ้ยคุณก็ไม่ได้มาแย่นะคุณก็มาดีนี่หว่าเราก็จะยินดีที่จะทำความรู้จักด้วยกันต่อไปให้ทุกคนมี mindset อย่างนี้ครับอย่ามี mindset ที่แบบว่ามึงแม่งเลวแน่นอน 100% กูไม่คบกับมึงละแต่ให้ลองแบบว่ามีขอบเขตซึ่งกันและกันลองแบบไม่ต้องรู้จักกันมากลองเป็น เพื่อนที่มันยังไม่ต้องสนิทกันมากยังไม่ต้องทำความรู้จักอะไรกับเขาเยอะ นะครับ ก็ตัดสิทธิ์ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ต้องสนิทไปมากกว่านี้มีขอบเขตให้เท่านี้พอนะครับตัดสิทธิ์ในที่นี้หมายถึงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะขอยกกรณีหนึ่งนะครับของเพื่อนผม ที่เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่เป็นคนดีนะเป็นคนที่รักเพื่อนมากแต่มันติดอย่างเดียวตรงที่เขาชอบบอกความลับของเพื่อนๆในกลุ่มให้คนอื่นรู้นะครับ ซึ่ง ในเมื่อที่นิสัยเขาเป็นแบบนี้แต่เขาเป็นคนดีด้วยนะแต่นิสัยเขาเป็นแบบนี้เราควรที่จะมีขอบเขตกับการอยู่ร่วมกับเขาไหมอะ เรารู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีนะรักเพื่อนรักฝูงแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันชอบเอาความลับของเพื่อนเนี่ยไปเปิดเผยถูกไหม เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้อง ให้สิทธิ์นะครับ ในการทำความรู้จักกันก็ไม่ควรที่จะรู้จักกันไปมากกว่านี้นะครับรู้จักกันแค่ในระดับหนึ่งก็เพียงพอแล้วถูกไหมมีขอบเขตให้กันนะครับไม่ต้องไปสนิทอะไรมากกว่านี้ มันจะทำให้เราสบายใจมากกว่า ผมเคยได้ยินบางคนเนี่ยพูดว่าแยกให้ออกระหว่างเพื่อนกับคนรู้จักซึ่งผมเองมองว่าสิ่งนี้มันก็อาจจะจริงก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราเองอาจจะไม่ต้องไปคิดเยอะมากมายขนาดนี้ก็ได้ครับเพราะถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนคนไหนแล้วเรารู้สึกสบายใจเนี่ยเราก็อยู่ต่อไปครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกทุกข์ใจกระวนกระวายรู้สึก ไม่ปลอดภัยแล้วก็แค่ออกมามันก็แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้น ผมก็มองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกยังไงมากกว่านะครับ แต่ยังไงผมเองก็ยังคิดอยู่ว่าบางทีเราก็ต้อง ตัดสิทธิ์คนในการที่จะทำความรู้จักกับเราอยู่ดีนะครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วในวันที่เราตัดสิทธิ์คนนะครับ จนเหลือเฉพาะเพื่อนดีๆนะครับ ในวันที่เรามีแต่เพื่อนที่ดีๆ มีแต่กัลยาณมิตรเนี่ยนะครับ ในวันใดที่เราทุกข์ปุ๊บเนี่ย เราจะหันไปทางไหนเราก็เจอแต่คนดีๆ เจอแต่กำลังใจดีๆ เจอแต่รอยยิ้มดีๆนะครับ ที่พร้อมจะมอบให้เราหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนกลับไปคิดนะครับ ว่าเราควรเลือกที่จะตัดสิทธิ์คนไหม ช่วยมาคอมเมนต์ ช่วยมาบอกให้ผมฟังหน่อยครับ ผมรออ่านอยู่